กำไร 1,000 บาทภายใน 2 นาที มือใหม่เริ่มต้นเทรด Blitz ต้องดูคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
มาเริ่มต้นเทรด Blitz นะครับ โดยผมเนี่ยจะเทรดที่ 8xTrade นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยนะครับจะเทรดเป็นโหมด Blitz นะครับ ซึ่งการเทรดเนี่ย option นะครับ มันจะมี 3 โหมดด้วยกันเป็น Blitz Binary Digital นะครับ ผมจะเลือกเป็นเทรด Blitz แบบนี้นะครับ ก็จะเลือกคู่เงิน EUR USD ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมาปรับประเภทกราฟนะครับ เป็นกราฟแบบ Heikin Ashi นะครับ เป็นกราฟ 5 วินาทีนะครับเวลาเราจะเข้าเทรดเนี่ยเราก็ปรับเวลาตรงนี้นะครับ 5 วินาที แล้วก็ใส่เงินลงทุนไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเทรดแบบง่ายๆเลยนะครับ โหมด Blitz นะครับ 2 นาทีนะครับทำกำไรได้ 1,000 บาทง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเพื่อนๆบริหารพอร์ตนะ โอเค อันนี้นะครับเป็นตารางการบริหารพอร์ตของผมนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับสำหรับการเทรดเนี่ยนะครับจะมีการเดินเงิน 6 ไม้นะครับโดยตั้งเป้าหมายกำไรเอาไว้นะครับ ต่อวันจะอยู่ที่ 1,182 บาทนะครับ แต่ผมก็ตั้งเป้าเนาะวันนี้จะเทรดสัก 1,000 บาทนะครับ โดยจะใช้ pattern เทรดตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานเนาะว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงนะครับสำหรับ pattern ตรงนี้ โอเคครับ ผมก็จะเปิดตรงนี้นะ เป็น Excel นะครับ ตารางการเดินเงินของผมจะอยู่ที่ไม้แรกอยู่ที่ 100 บาทนะครับแล้วผมก็จะเอาตัวเลขตรงนี้นะครับ มากรอกลงในแอปเทรด 8xTrade นะครับ โดยผมจะเทรดเป็นโหมด Blitz นะครับ ก็จะกดคู่เงินมานะครับ อย่าให้คู่มันซ้ำกันนะครับ ก็กดเพิ่มทรัพย์สินมา 6 ตัวนะครับ ก็มีไล่ลงมาเลยนะครับ ก็มี EJ นะครับ AC นะครับ อันนี้ได้มา 4 นะครับ เหลืออีก 2 เนาะ EG นะครับ แล้วก็จะมี Bitcoin นะครับ เราจะเปิดมาทั้งหมด 6 ทรัพย์สินแบบนี้นะครับ พอเราเปิดมา 6 ทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยม 4 ช่องตรงนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมาเลือกอันนี้นะที่เป็น 6 นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูกราฟนะ 6 คู่พร้อมกันในหน้าต่างเดียวนี้นะครับ แล้วเรานะครับมาแก้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าช่องตรงนี้นะครับจะใส่ไว้ที่ 100 100 เท่ากันหมดเลย เราต้องมาแก้นะครับ โดยผมจะแก้ไล่ไปทางขวาแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ไล่มาขวาตรงนี้นะครับ อันแรกใส่ไปที่ 100 นะครับ อันที่ 2 ช่อง 2 คือ 123 นะครับ.40เราก็กรอกแบบนี้นะครับสำหรับช่องที่ 3 เราก็กรอก 499.08 นะครับ ช่องที่ 4 ใส่อยู่ที่ 1114.93 นะครับสำหรับช่องที่ 5 249 0.76 นะครับสำหรับช่องสุดท้าย 5564.37 นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าเทรดของเรานะครับ โดยหลักการในการเทรดของเราเนี่ย ผมจะมี pattern ในการที่จะเปิดซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ โอเคครับสำหรับ pattern ของเรานะครับ สูตรเทรดมั่ว pattern ตรงนี้นะครับ เป็นสูตรที่เทรดง่ายแล้วก็ไวนะครับ โดยหลักการเทรดง่ายๆนะครับ ให้สังเกตช่องที่เป็นตัว C นะครับ ช่องสีเขียวตรงนี้จะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะครับ กับสีแดงล้วนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นช่องที่ 2 อันนี้ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 pattern ด้วยกันนะครับ โดยเราจะเทรดไปทีละ pattern นะครับ ถ้า pattern ไหนชนะนะครับ เราก็ขยับมา สมมุติว่าเทรดกดซื้อขึ้นชนะนะครับ เราก็มาเทรด pattern ที่ 2 ต่อนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้า pattern นั้นมันยังแพ้อยู่นะครับ สมมุติว่า pattern แรกแพ้นะครับ กดซื้อขึ้นแพ้นะครับ ก็คือเราจะกดซื้อขึ้นที่ช่องแรกก็คือช่องนี้นะครับ ต่อมานะครับ สมมุติว่าช่องนี้แพ้นะครับ เราก็ต้องมากดขึ้นช่องที่ 2 ต่อนะครับ ถ้าช่องที่ 2 แพ้อีกนะครับ เราก็กดขึ้นช่องที่ 3 นะครับ สมมุติว่ากดขึ้นมันยังแพ้อีกนะครับ แล้วมาช่องที่ 4 ต่อนะครับ กดขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าช่องนี้ชนะเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะไปเล่น pattern นะครับที่ 2 กันต่อ ก็คือ pattern ตัว P ตรงนี้ ก็มาเริ่มที่ช่องแรกนะครับ ถ้ากดช่องแรกปุ๊บเนี่ยนะมันแพ้นะครับ เราก็มากด P ต่อช่องที่ 2 นะครับ แต่สมมุติว่ามันชนะช่องที่ 2 เสร็จใช่ไหมครับ เราชนะเสร็จเราก็มาเล่น pattern อันที่ 3 กันต่อนะครับ ที่ช่องแรกตรงนี้ในการกดขึ้นนะครับสำหรับการเทรดก็กดตามประมาณนี้เลยนะครับ โดยตั้งเป้าเอาไว้นะครับ เราจะไม่เทรดอยู่ในตลาดนี้ระยะเวลานานนะครับ เราแค่เข้ามาเทรดสั้นๆนะครับ ไม่เกิน 5 นาทีเนาะ แล้วก็ตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าอยากได้เท่าไหร่ อันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ 1,000 บาท โดยลงไปอยู่ที่เริ่มแรกนะครับ อยู่ที่ 100 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู pattern การเทรดกันนะครับ จากตัวอย่างจริงกันเลย โอเคครับ เริ่มมาเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับสำหรับคู่แรกของเรานะครับ ขึ้นได้ไหมนะครับ 5 วิขึ้นไม่ได้นะครับ มากดขึ้นจอที่ 2 ต่อนะครับ 5 วินาทีนี้นะครับ ขึ้นได้ไหมเอ่ยนะครับ จอ 2 ขึ้นไม่ได้นะครับ กดขึ้นจอที่ 3 ต่อ เห็นไหมครับ มันก็จะเน้นไปทางกดขึ้น โอเค เห็นไหมครับ จอที่ 3 ชนะนะครับ เราก็จะมาเริ่มจอที่ 1 กันต่อนะครับ โดยการกดซื้อลง เห็นไหมครับ ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงมาแล้วนะครับ ที่ Bitcoin ลงมาชนะไม้1เลยนะครับ แสดงว่าไป pattern ต่อไป pattern การซื้อขึ้นนะครับ เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมา โอเค ชนะไหมโอเค ชนะซื้อขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น pattern การซื้อลงนะครับ ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงมา ชนะไหมเอ่ยออเดอร์ซื้อลงไม่ชนะนะครับ มากดซื้อลงต่อจอที่2นะครับ จอที่2จะลงได้ไหมครับ จอที่2จอที่2โอ้ปิดเสมอนะครับ ปิดเสมอนี่เดี๋ยวเราเปิดออเดอร์ซื้อลงต่อนะครับ ยังไงครับ ยังไง ยังไง ลงมา โอเค ออเดอร์ที่2ชนะนะครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเค เราก็ไป pattern ถัดไปในการซื้อลง pattern ที่5เนาะตัวสุดท้ายนะครับ ลงได้ไหมโอ้ขึ้นไปนะครับ ต่อไปเป็นการกดซื้อขึ้นนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบสลับนะ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ เรามาลงต่อที่ตรงนี้นะครับ จอที่3ลงนะครับ เดี๋ยวถ้าจอนี้ไม่ได้เราไปกดขึ้นจอนี้นะครับ จอที่4นะครับ จอที่4เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมาครับ โอเค ขึ้นสวยนะครับ โอเค จอที่4ชนะมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จอ1กันใหม่นะครับ โดยการกดซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่ากลับมาสู่อันแรกแล้วที่เป็นแบบขึ้นรัวๆนะครับเราก็เปิดซื้อขึ้นจอที่2กันนะครับ จอที่2ครับ จอที่2 win มานะครับ โอเค สวยงามนะครับ เราเริ่มมาจอที่1กันต่อนะครับ จอที่1กดลงนะครับ จอที่1กดลงมาแล้วชนะไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกดจออ้าวอันนี้ ข้ามจอนะ <laughs> ข้ามจอ สับสนไปหน่อยนี่มากดจอที่2เลยนะครับเดี๋ยวเรากดซื้อขึ้นกันต่อนะครับ กดซื้อขึ้นมา ขึ้นได้ไหม จอ2จอ2ขึ้นไหมโอเคขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่นจอแรกนะ กลับมาเล่นจอแรกเมื่อกี้กดผิดไปหน่อย เวลามันเทรดหลายๆจอนี่มันอาจจะสับสนนะครับ เพื่อนๆต้องดูจอให้ดีเนาะว่าถึง pattern ไหนแล้วนะครับ โอเค ซื้อลงมานะครับ ปิดชนะมาตอนนี้นะครับ พอร์ตอยู่ที่ 71,311 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำไรขึ้นมาได้ 1,000 บาทแล้วนะครับจากตอนแรกนะครับ จากตอนแรกที่เราคำนวณกันเนาะ คือตอนแรกที่ก่อนที่เราเทรดนะครับ พอร์ตของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10,295 บาทนะครับ แล้วตรงนี้นะราคานะตอนนี้มันขึ้นมาทำกำไรมาได้นะครับถึง 71,311 บาท เท่ากับว่าเนี่ยผมใช้ระยะเวลาเนี่ยนะกดให้ดูเนี่ยนะแค่ประมาณ 2 นาทีนะครับผมทำกำไรไปได้ 1,016 บาทเลยนะครับซึ่งมันง่ายและไวมาก แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมก็ไม่อยากอยู่กับหน้าจอนานนะครับก็รีบเข้ารีบออกแล้วก็ไปใช้ชีวิตดีกว่านะครับสำหรับตารางตัวนี้นะครับเราก็มีแจกกันในกลุ่มอยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้กันในกลุ่มนะครับสำหรับตารางการบริหารเงินตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับก็สามารถดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปกรอกนะแล้วก็ไปฝึกฝนทำตามได้นะครับใช้พอร์ตทดลองในการฝึกฝนก่อนนะครับเพราะว่าทุกเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% นะครับสำหรับการเทรดขั้นต่ำของเทคนิคนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 บาทนะครับในการที่เราจะใส่ไปนะอันนี้ก็คือเป็น pattern ถ้าเราเพื่อนๆนะใครอยากจะฝึกฝนนะครับ อย่างน้อยนะครับต้องมีพอร์ตเนี่ยประมาณสัก 3,000 นะสำหรับใส่ขั้นต่ำ30 บาทเนี่ยนะตั้งกำไรรอบแล้วประมาณ 355 บาทเนี่ยนะหาเงินวันละ 300 ถึง 1,000 บาทเนี่ยนะครับเป็นไปได้นะใช้เวลาไม่นานด้วยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดนะครับก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ